วันนี้เวลา 9:51 น.พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปยังโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีตั้งอยู่ที่ตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจันทบุรีจังหวัดจันทบุรีทรงเป็นประธานในงานวันคล้ายวันกำเนิดโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีครบ 113 ปี ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงรำบวงสรวงถวายราชสดุดีขอเดชะพระบารมีทวิราช โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2454 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อเป็นโรงเรียนตัวอย่างชายประจำมณฑลจันทบุรีปัจจุบันเป็นโรงเรียนสหศึกษาและอยู่ในเครือข่ายสถาบันการศึกษารัชกาลที่ 6 และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 มีนักเรียน 2,815 คน ครูและบุคลากร 194 คน ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานในพิธีเปิดห้องปัญญารัตนะซึ่งชื่อห้องตั้งขึ้นตามปรัชญาประจำโรงเรียนคือปัญญานรานังรัตนังปัญญาเป็นรัตนะของนรชนใช้สำหรับเป็นห้องจัดประชุมทางไกลผ่านจอภาพหรือวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เป็นห้องสารสนเทศเพื่อจัดแสดงผลงานและการดำเนินงานอื่นๆของโรงเรียน โอกาสนี้ประทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์แก่นักเรียนผู้มีผลการเรียนดีและมีความประพฤติดี Best All Around ตั้งใจเล่าเรียนมีอุปนิสัยใจคอดีเสียสละเพื่อส่วนรวมจำนวน1คนพร้อมกันนี้ประธานทุนการศึกษากองทุนเพชรรัตน์สุวัฒนาแก่นักเรียนที่ได้รับรางวัลระดับประเทศและมีจิตอาสาจำนวน10คนประธานทุนการศึกษามูลนิธิสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ในพระสังฆราชูปถัมภ์แก่นักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์จำนวน4ทุนประธานรางวัลพระเกี้ยวเพชรเกียรติภูมิความสำเร็จค่ายิ่งใหญ่แก่นักเรียนที่สร้างชื่อเสียงระดับประเทศจำนวน18คนและประธานทุนการศึกษาเนื่องในวันคล้ายวันกำเนิดโรงเรียนแก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์จำนวน70คน